Why? No. Yeah, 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 yeah. That's your motherfucking last shit I say. Yeah. Real four motherfuckers. I'ma say what I wanna say. I'ma do what I wanna do, man. You know what I'm saying, man. Fuck fuck all a yo, เด yo ยัง That's ว่า WHO o n d e r w THE FUCK I AM P 9 0 D Yes I will be the best I can t. Fuck you h try to fuck my plan I e i l l never know how to hide t h thing into the place I stand ฟังกันให้ดีแล้วกูจะบอกอะไรให้ว่าที่ไหนตามที่ไหนสูงที่ไหนให้แค่พูดว่า RESPECT คงไม่มีใครที่ไหนให้ไอ้พวกหูเยี่ยมังไม่ต้องบอก เลยคนไหนใช่เย็ดแม่งมันคิดจะดิสกูมันเฮี้ยกันอย่างกษัตริ์ทั้งในประวัติมึงลองไปด,ดิดูเปรียบ้ย้ํารพวกแม่ก็เหมือนกับพิษงูแต่ทูตสาร์ระ f ่านเฟังกนะูดอ o พิฟูสิวิเดนอพิษบูมันก็มีบางทีที่ปลดสัตว์และในบางทีก็มีที่พวกสถุวมันรุมระดดกันคิดอยากจะเป็นเอแต่มีแค่จรหักแล้วอยาได้คิดจะเอาไปแพ้กันว่าสกิลแล้วก็รามพวกมึงโหดจัดเห็นพวกมึงแล้วกูตลอสัตว์เพราะว่าอยู่ในเกมปอกแต่ว่าพวกมึงเอาบอกให้กูหลอกฟล เหมือนกับเดินอยู่พงไายใต่เขาแล้วก็นับผาเดียมึงคิดจะเป็นพีวันจูีพอมีโน่แต่งตัวกันดีแต่รามยังแกนีโมกูต่อให้มึงยางน้อยไม่ต้องมีโลแม่มึงรวยได้ไงไปทาโกษณาในวัตถิโพกวงการเนี้มันเลเวลอนุบาลจำใส่กบาลนอกจากรามมึงอยากอันตพานคุยคนเคยเห็นให้เจกันมาตั้งนานสุดท้ายพวกแม่ก็โทรกันหมดเลยสั่นแล้วก็ดานกูก็ยังไม่เห็นเลยว่าใคร เท่ากับเรี้ยวรับห้ได้เจ๋งเท่ากับเรียวมีแต่คนเห่าให้กับเรียวแล้วก็พยายามจะขูกเรื่องมาเป่าใส่ไฟให้กับเรียวมันก็มีบางทีที่คิดแล้วก็คิดคิด,คดให้มันคิดอะไรทำไมกูเจ็บขันแบบนิดนิดต่อให้สุดสกูไม่ให้หลงแม้แต่เพียวอย่างมึงงะไม่มีสิทธิ์เลยที่จะกร้มแม้แต่เคี้ยวมึงก็บอกไปดีว่าหวังแต่รวยแฟนลับมึงก็ไปนในพวกผู้หญิงวังแตค่คุยหาว่าผู้ยังเอาวังแต่เงินวังแต่รวยช่วยดูตัวเองกันนิดที่หวังแตเ่เฮงวังแต่ซวยหลายคนก็บอกไม่รู้แมงลั่นวงการคยยุยไร ทำเป็นออกมาเจอทำเสรลขวยไรอ่แล้วทำมาเป็นเสนอถ้าเป็นเหอควยไรอ่ะหน้าเวทีเขาเอาแต่เวอร์ทำเป็นเหม่อว word, me, ควยไรอ่ะใช่เลยครับเช่นมึงเลือกข้างทุกสิ่งขึ้นอยู่กับคำที่พูดประจำที่มึงจะเลือกอ้างและสุดท้ายก็ถึงเวลาที่กูต้องเลือกบ้างท้าทำใจกันไม่ได้ก็แปลว่าอยู่กันคนละเชือกด้านอยู่ในว่าไม่มีใครเขาคิดจะทวงทันรับเป็นอิทเลตมากันครบจบกะบ,บวนวันเห็นเหมือนตอนฝนตกที่หมูไหลไปรวมกันเรียกกันมาบรรจบครบตามให้มึงรวมกับควยเจดแม่พวกมึงคิดได้รวมึงเป็นไครไว้ ยงตัวเข้ามาเลยดีกว่าเฮียมึงทำเพลงด่ากูมาเลยดีกว่าสัสบางคนต่างอยู่ไม่เป็นใช่ปะเฮียมึงจะเอาไงมึงก็ไปคุยกันก่อนไอ้สัสแล้วค่อยมาว่ากันทั้วงการเฮียปเป็นป้าสัปดเป็นป้าปเป็น้าเป็น้าอีกควาย